ผมพรรณนาราชวงศ์ครับ เป็น ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีด้านสิ่งแวดล้อมทำงานเกี่ยวกับ ผลกระทบระบบนิเวศและก็สิ่งแวดล้อมในลุ่มแม่น้ำโขงของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติด้วยสำหรับวันนี้นะครับคืออยากจะให้ ทาง ผู้สื่อข่าวได้รับทราบว่า แม่น้ำโขงของเราเนี่ย โดยเฉพาะตรงบริเวณบ้านท่าไคร้นาแลนะครับ ได้ มีผู้ประกอบการ ดูดหินดูดทราย ที่มาดูดหินดูดทรายในตรงบริเวณนี้แล้วก็เป็นแหล่งที่ชาวบ้านเขาทำการประมงด้วย ทำให้ สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศได้รับความเสียหาย พวก อาหารของปลาที่อยู่อาศัยของปลาได้ถูกทำลายโดย เรือดูดหินดูดทราย นะครับ ซึ่ง การดูดหินดูดทราย ของผู้ประกอบการ ทั้งนี้ คือได้ทำการดูดหินดูดทรายมาตลอดนะครับมาตลอดเลย แล้วก็ทางผมเนี่ยก็เห็น สิ่งที่จะได้รับผลกระทบ ในชุมชนแล้วก็ใน ลุ่มน้ำโขง ผมได้ทำเรื่องถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันที่ 5 เมษายนแล้วก็วันที่ 12 เพื่อให้ทางผู้ว่าได้ดำเนินการตรวจสอบว่า ผู้ประกอบการที่มาดูดหินดูดทรายในครั้งนี้ทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นะครับ ซึ่งทางท่านผู้ว่า ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องอย่างนี้เลย ครับ เพราะฉะนั้น จึงอยากจะนำเรียนให้ทางท่านผู้ว่าได้ดำเนินการตรวจสอบ นะครับตรวจสอบว่าการดูดหินดูดทรายครั้งนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะ พื้นที่ของผู้ประกอบการเนี่ยตามที่ผมได้รับทราบมาเนี่ยคือเขาจะได้รับ สัมปทานของหมู่หนึ่ง นะแต่ทีนี้ มาดูดหินดูดทรายแต่ตรงบริเวณบ้านท่าไคร้นาแลหมู่ 7ซึ่งห่างจากจุดที่ทำการของผู้ประกอบการเนี่ยประมาณเกือบ1 กิโลเมตรนะครับ เสร็จแล้วซึ่งว่าถ้าว่า ทางผู้ประกอบการอ้างว่าการดูดหินดูดทรายครั้งนี้เป็นการ ขออนุญาต นำเข้า นำเข้าเรื่องหินเรื่องหินเรื่องทรายจากศุลกากร โดยใช้ไอ้สัมปทานของฝั่งลาว จากปรากฏการณ์จากข้อเท็จจริงที่เห็นนะครับ คือเรือที่ดูดหินดูดทรายเนี่ยตรงตอนนี้เนี่ยก็คือ เขาไม่ได้ ไปดูดหินดูดทรายที่ฝั่งลาวในเขตของลาวสัมปทานลาว แต่มาดูดหินดูดทรายตรงเขตของไทยเรา ซึ่งห่างจากฝั่ง แล้วก็ห่างจากวัดจากเขื่อนประมาณไม่ถึง70 เมตรด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งตามข้อกฎหมายของ ตามมาตรา 9 ของพรบที่ดินนี่คือจะทำไม่ได้เลยนะคือมันต้องห่างจากชุมชนห่างจากเขื่อน แล้วก็ห่างจากวัด ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า1 กิโลเมตร แต่ที่นี้เขาก็ยังดำเนินการดูดอยู่นะครับ อันนี้ก็อยากจะนำเรียนว่า ให้ทาง ผู้ว่า ได้นำการ ตรวจสอบ ให้ผู้ประกอบการนี้ทำตามกฎหมายด้วยเพราะว่าตรงจุดที่เขาทำการดูดหินดูดทรายเนี่ยมันเป็นจุดที่ชาวบ้านเขาทำประมง นะครับทำประมง แล้วก็ปลาที่นี่ก็เป็นปลาเศรษฐกิจด้วย เป็นปลาที่มีมูลค่าสูง นะครับ ผลกระทบที่เห็นชัดเจนในเรื่องดูดหินดูดทรายนี่คือปริมาณปลาเนี่ยลดลง พันธุ์ปลาบางชนิดนี่หายหมดเลยนะครับยกตัวอย่างคือปลาหมูมันปลาแก้วไก่ ปลาห้ากล้วยในบ้านเรานะครับปลาซวย ปลายาวเนี่ยหายไปหมดเลย ซึ่งเกิดจากเรื่องดูดหินดูดทรายนี่เป็นหลัก เพราะว่าเวลาเขาดูดหินดูดทรายเนี่ยเขาจะดูดเอาพวกอาหารของปลาเนี่ยไปด้วยอย่างเช่นพวกหอย นะครับหอยแล้วก็ไอ แมงปอบ้านเราหรือว่าทาง ภาคกลางเขาเรียก
ชีผ้าขาว
ไอชีปลาขาวเนี่ยครับ ถูกทำลายไปหมดเลยซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นอาหารของปลา เป็นอาหารของปลาแล้วก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ของอาหารของปลาด้วย
Audio Jungle.